ตอนนี้เราแวะมาที่ร้านชื่อ The Moment นะครับ เห็นเขาว่าเป็นร้านแบบว่าวิวทะเลริมทะเลเลยอะไรประมาณเนี้ยร้านอาหารร้านคาเฟ่สวยๆ โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ ตายแล้วมุมถ่ายรูปเพียบเลย
โอ้ พี่เบนมาดูสิ
โอ
ห้อ้ง2,000 บาท
โหแต่วิวแบบว่าสุดจริงครับ วิวสุดจริงของแท้นะครับซีวิวขนาดนี้เลยโห
ห้องกว้างอ่ะ
ห้องกว้าง
กว้างสบาย
โอ้ยสระว่ายน้ำมี2ชั้นน่ะ อันนี้ชั้นบนนะครับ จากน้ำตกเมื่อกี้ไล่ไปนะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำชั้นล่างอีก แล้วถัดไปนู่นก็ถึงจะเป็นทะเลนะครับ โอ้โห บรรยากาศดีเยี่ยมเลย นี่บรรยากาศหาดวงศ์อมาตย์ชิลๆประมาณนี้เลยนะครับ ชายหาดหน้าที่พัก เอาตอนนี้อยู่ที่พัทยานะครับ กลับเข้าสู่ถิ่นเดิมของเราพัทยาบางแสน
เข้าประจำพื้นที่เหรอ
เข้าประจำพื้นที่กันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูที่พักเนี่ยตอนนี้เราแวะมาที่ร้านชื่อ The Moment นะครับ เห็นเขาว่าเป็นร้านแบบว่าวิวทะเลริมทะเลเลยอะไรประมาณเนี้ยร้านอาหารร้านคาเฟ่สวยๆนะ ก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวลองไปดูเนี่ยถึงหน้าร้านแล้ว อันนี้ร้านจอดรถเขานะฮะ
ลานจอดรถกว้างมากเลยนะ
กว้างขวาง
จอดรถได้หลายคันมากเลย
นี่อยู่หน้าร้านแล้ว The Moment Beach House and Restaurant อันนี้ต้องจองคิวเหรอตะกี้ต้องจองโต๊ะไหม
เดี๋ยวเลือกโต๊ะได้เลยค่ะเลือกข้างในได้เลย
เดี๋ยว โอเค
เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยนะวีลแชร์
อ๋อสำหรับวีลแชร์มาได้นะครับร้านนี้ดี ตอนนี้ประมาณกี่โมงเนี่ยบ่าย 3:30คนยังไม่ค่อยเยอะนะ แต่ตอนเย็นคนน่าจะเยอะนะครับ อาจจะต้องจองคิวจองโต๊ะอะไรเงี้ยนะ อันนี้ The Moment มุมถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายตรงบันไดทางเดินตรงนี้ก็ได้นะ
ถ่ายเดิน
ที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะครับ
นี่ไงมีลิฟต์ด้วย
อ๋อมีลิฟต์ แสดงว่ามีหลายชั้นนะดิวันนี้ไงเขาแบบถ่ายรูปกับบันไดกันเนี่ยตะกี้ บันไดมันสวยยังไงวะ นี่ แอบถ่ายก่อนแบบนี้
คือแบบว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะ
มุมถ่ายรูปเยอะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวมีเสียงเพลงเข้าแล้วจะโดนลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้ โอ้มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ ตายแล้วมุมถ่ายรูปเพียบเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนไปหาโต๊ะนั่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เป็นร้านที่บรรยากาศดีเลยนะครับ แล้วก็มันมีห้องกระจกด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปถ่ายในห้องกระจกให้ดูนะฮะเพราะคิดว่าข้างนอกมันก็โอเคแล้ว ข้างนอกมันก็แบบว่าวิวทะเลเลยนะครับ แล้วก็เหมือนว่าทางร้านเนี่ยมีกฎพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอยากนั่งโต๊ะริมทะเลแถวหน้าสุดเนี่ยก็คือต้องเขาเรียกว่าอะไรอะต้องออเดอร์ขั้นต่ำ 2,000 บาทนะครับ ถึงจะได้นั่งโต๊ะริมนะ เราก็เลยนั่งโต๊ะแถว2นะครับ ก็ไม่มี limit นะ ไม่มีขั้นต่ำพูดผิดไม่มีขั้นต่ำนะครับแล้วก็นอกจากแถว2แล้วแถวข้างในที่ผมบอกเนี่ยก็จะมีแบบ โต๊ะนั่งชิลริมทะเลแบบนี้เลยก็คือไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันนะครับก็เลือกเอาเลยจะนั่งด้านบนหรือว่านั่งด้านล่างแบบริมทะเลแบบนี้นะครับแล้วก็มุมบรรยากาศทะเลแบบนี้เลยเต็มๆโขดหินนี่เพียบเลยมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งของทางร้านเองอ่ะก็มุมเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ธรรมชาติกับทะเลด้านล่างนี่โอ้โหมุมถ่ายรูปเพียบแล้วก็ข้างหลังเนี่ยทะเลมันเป็นหาดไอ้นี่นะครับหาดวงอมาตย์ซึ่งเป็นอดีตอะไรนะหาดลับซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ลับแล้วนะครับ
มันไม่รับตั้งแต่ที่เรามาทำแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก่อนหน้านั้นก็ไม่รับอยู่แล้วอ่ะ
มันไม่ใช่หาดลับนะ <laughs> คนเยอะมาก
ก็คือ ถ้ายังไงอะถ้ามาเที่ยวแถวเนี้ยแล้วก็เดินจากหาดวงอมาตย์มามันก็เดินถึงร้านได้เลยนะครับก็ทะเลเดียวกัน สายถ่ายรูปไม่ควรพลาดเลยก็คงต้องมาครับที่นี่ครับ The Moment นะส่วนเมนูอาหารนี่ก็เยอะแยะมากมายนะครับทั้งอาหารอิตาเลียนอาหารไทยนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าติดอย่างหนึ่งก็คือราคาจะค่อนข้างแรงหน่อยนะฮะอย่างที่เราสั่งก็พวกพิซซ่าอะไรเงี้ยก็200 300 อัพทั้งนั้นเลยนะครับเราสั่งน้ำมาคนละแก้วนะครับแล้วก็อาหารมา2จาน2ชุดนะเช็คบิลมาทั้งหมดก็กรุบกริบครับ770 บาทก็ไม่ธรรมดา
ใครนั่งแถวหน้าก็เกินอยู่แล้ว 2,000 บาท
ถ้าเกิดใครนั่งแถวหน้าก็น่าจะเกินอยู่แล้วสั่งประมาณ 3-4 อย่างก็น่าจะได้แล้วนะครับ
ยิ่งใครมาดื่มอะเนาะ
คุ้มเลยแถวหน้าได้เลยแน่นอนมีมุมสระว่ายน้ำด้วยนะก็สายแกรมสายถ่ายรูปมาเลยพกบิกินี่มาด้วยเลยถ่ายรูปเลยตรงนี้นะฮะโดด
โอ้ยลืมเอาบิกินี่มา
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพอไม่ต้องเล่นน้ำจริงนะฮะเอาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปที่พักกันต่อดีกว่า เอาถึงแล้วนะครับที่พักของเรา Long Beach Garden นะครับอยู่ไม่ไกลจากร้านเมื่อกี้เลย The Moment ขับมาประมาณ 5 นาทีถึงนะครับอยู่โซนเดียวกันเลยที่จอดรถก็มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านล่างตึกนะครับ
มีลานวีลแชร์ด้วย
support wheelchair อีกแล้วเหมือนร้านเมื่อกี้เลย แล้วก็ที่จอดรถอย่างที่บอกเลยครับถ้าเกิดว่าข้างหน้าเมื่อกี้เต็มก็จอดตามอย่างนี้ได้หรือว่าจอดใต้ดินก็ได้
แต่วันนี้ใต้ดินเต็มแล้ว
ใต้ดินเต็มแล้วเขาบอก
เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันปะ
ไปเช็คอิน โห ข้างในใหญ่โตมโหฬารมากตะกี้
มีค่าประกันห้องด้วยนะรับเป็นเงินสดนะคะ 1,000 บาท
โอนไม่ได้นะครับ
โอนไม่ได้นะ
ต้องกดตังค์มาก่อนนะ
<laughs> ใครจะมานอนที่นี่ต้องกดตังค์มาก่อนนะ
1,000บาท เหนื่อยเลยนี่นับแบงค์ร้อยเหนื่อยเลย นี่บรรยากาศในล็อบบี้นะครับโอ้โหโอ้โถงใหญ่โตมโหฬารมาก เดี๋ยวรอตะกี้เช็คอินแป๊บหนึ่งนะฮะ
โอน
ฮะ
โอนโอนค่าห้อง
เอ้าโอนก็ได้เหรอ
โอนค่าห้องที่เหลือแต่ค่าประกันเป็นเงินสดค่าห้องที่เหลืออีก 1,000 บาท
อ๋อโอนค่าห้องที่เหลืออีก 1,000 บาทใช่ไหมโอเค นี่โอนเข้าบริษัททรายมณีจำกัดเท่านั้นอ้าวเช็คอินเรียบร้อยตะกี้ได้ห้องเบอร์อะไร
1643
1643 ชั้น 16 โอ้ชั้น 16 เลยเหรอแล้วอาหารเช้ากี่โมงนะ6 โมงถึง
6 โมงเช้าถึง10โมง
10 โมง
นี่ไงห้อง
โอเค ราคาห้องบอกไปเลยไหม 2,000 บาทเดี๋ยวคนกอข้ามแล้วหาไม่เจออีกนะ 2,000 บาทนะครับมัดจำ 1,000 บาทก่อนแล้วก็มาจ่ายหน้าเคาน์เตอร์เนี่ย 1,000 บาทที่เหลือ
แล้วก็มีเงินค่าประกันห้องอีก 1,000 บาทด้วย
ค่าประกันห้องนะอันนั้นเอาเงินสดนะอ้าวชั้น 16 คือชั้นสูงสุดโอ้โห
นำเลย
พาไปหน่อย1643ตรงไหนอะ
ยังไงดูป้ายสิ
เอาทางนี้ก็ไปเขาเรียกอะไรใกล้ทะเลใกล้ทะเล1643เกือบสุดเลย อ๋อ โอเค
แล้วก็
เข้าไปเลยเสียบการ์ดข้างใน
เสียบ
ใช่ไหม อ้าวเงียบกิ๊บเลยฮะอ๋อ
อ๋อต้องเสียบก่อนแล้วค่อยกด
โอเคเอา
ไป
เมื่อกี้เปิดแอร์ก่อนเลยสิ่งแรก
เปิดยังไงอ่ะ นี่ไง
On โอ้แอร์มีเสียงไงเนาะ
แล้วไฟอ่ะ
ไปเปิดถูกแล้วโอเค
ทำไมมันมืดจังอ่ะมันมีไฟอีกไหมพี่เบน
ไม่รู้อ่ะลองไปเปิดบ้างเนี่ยมันมืดม่านมันปิดอยู่อ่ะ
อันนี้แนวอะไรอ่ะแนวคลาสสิกเหรอ
คลาส
เออ
สิกวินเทจอะไรประมาณนี้นะมั้ง
นี่ ดูวิวด้วยเราได้วิวหน่อย โอ้ พี่เบนมาดูสิ
เป็นไง
ดูดิ
โอ
ห้อง 2,000 บาท
้ โหเห็นทะเลแบบสุดยอดขนาดนี้เลย
อืม
ออกไปได้ป่ะเขาให้ออกไปเนี่ย
ทะเลสวยนะ แต่จำชื่อห้องไม่ได้ว่าจองประเภทห้องอะไรวะ
นี่ ไม่รู้โหแต่วิวแบบว่าสุดจริงครับวิวสุดจริงของแท้นะครับ ซีวิวขนาดนี้เลยโห ฝั่งนู้นก็ทะเลนะครับ อ๋อมันเป็นหัวโค้งพอดีเหรอ เห็นทะเลเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อเราจองห้องมา
เยี่ยม
Superior Sea View ใช่
Superior Sea View 2,000 บาท
แต่ตักจองอะเตียงเดี่ยวมาแต่ทำไมมันได้สองเตียงวะพี่เบน
เอาแล้วแถมคนนอนด้วยเปล่า
ตายแล้วเราต้องเอากระเป๋ามาวางแล้วเนี่ย
ถือเคสหน่อย
ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ไหนๆก็เห็นในห้องแล้วเนี่ยเป็นเตียงใหญ่เตียงนึงแล้วก็มีเตียงนู้นเตียงนึงนี่ไงแบบครอบครัวมาได้เลยพ่อแม่ลูกอ่ะนอนได้
มา แต่อาจจะถ้าพักสามคนอาจจะราคา up ไปอีก
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะตักบอกว่านอนสองคน
อ๋อแต่เขาก็คิดแค่
อืม
2,000 ใช่ไหมตอนที่เรามาแต่3คนไม่รู้เนาะต้องลองถามดู
ใช่สามคนต้องทักเพจ Facebook เขาดู
เพราะว่ามันจะผูกกับอาหารเช้าด้วยเนาะถ้ามา3คนก็น่าจะราคาขยับอีกหน่อยนะห้องน้ำอ่ะ
แต่ห้องน้ำสะอาดสะอ้านอยู่นะถึงห้องมันจะแบบดีไซน์เก่าแต่มันยังสะอาดอยู่นะพี่เบส โหนี่เที่ยง
ที่อาบน้ำ
อ้าวที่อาบน้ำทำไมมีแต่ rain shower อะ
เอาแล้วต้องสระผมมาตะกี้
ตายแล้วตังก็ต้องยืนอาบในอ่าง
นี่มันมีอ่างอาบน้ำด้วย
ทำไมไฟมันอ๋อมันไม่ได้เปิดไฟ
มีอ่างอาบน้ำผ้าขนหนูพร้อม
น้ำแรงไหมเอาแรงอยู่
น้ำแรง
อืม ก็ต้องยืนอาบแต่ไม่มีอะไรแบบอย่างเงี้ยต้องอีกมือนึงถืออะ
เขาให้นอนอาบนอนอาบ พวกอะไรสบู่ยาสระผมเอ้ยไดร์เป่าผมก็มีตะกี้โอ้โหครบเลยเนี่ยดูภายนอกเหมือนเก่าแต่ข้างในโอเคนะอุปกรณ์เข้าของครบโอ้โหน้ำแรงมาก
โอ้ยน้ำแรงมาก
นี่อะไรแชมพูครีมอาบน้ำ นี่ไงหมวกคลุมผมก็มี
มีครบอ่ะมีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ไดร์เป่าผมพร้อมอันนี้ก็โซนอาบน้ำนะครับนี่อยู่ในอะไรนะเขาเรียกในอ่างอย่างเงี้ยไม่เปียกมั้งนอก
แต่เสียอย่างเดียวนะฝักบัวเป็นแบบนี้
เป็น rain shower
ถ้าใครไม่อยากสระผมก็ต้องมา
อาบในอ่างอาบน้ำเอา
ใช่
ไปดูในห้องอีกไหมในห้องมีอะไรบ้างตู้เสื้อผ้าทีวีเป็นไง
เจอกระจกก่อน
โอ้กระจกเต็มตัว ก็ตู้เสื้อผ้าเลย อ๋อ
ตู้เสื้อผ้าเหมือนเปิดมาปุ๊บมีไฟกระพริบกระพริบตกใจหมดเลย
เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บ ตู้เซฟรองเท้าแตะให้ด้วยเหรอ
ใช่ไว้ไปเดินชายหาดไง
เพราะว่าที่นี่มันอยู่ใกล้ชายหาดนะครับเดี๋ยวจะพาเดินลงไปดูนะ
เขามีร่มให้ด้วยนะเผื่อฝนตกเพราะเรามาช่วงหน้าฝน
อ๋อ โอเค แล้วก็ทีวี พร้อมเนาะโต๊ะวางของ
ห้องกว้างอ่ะ
ห้องกว้าง
กว้างสบายอ่ะ
โอเคเลยเยี่ยมเลย
กระจกแต่งหน้า
ตะกี้ดูรีโมททีวีนะรีโมททีวีเป็นไหนนี้ปะเป็นทีวีแบบ
ไม่ใช่
ไอ้นี้ปะ YouTube ไม่มีใช่ไหมแล้วก็ถัดจากทีวีมาก็โต๊ะเครื่องแป้งกระจกสวยงามครบถ้วนนะครับ
มีน้ำให้2 ขวดนะเลย
น้ำเปล่าพร้อมนะครับกาต้มน้ำครบถ้วนอ่ะในราคานี้
พร้อมอาหารเช้าด้วยนะ
พร้อมอาหารเช้าดีเยี่ยมเลยโซฟาไว้นั่งชมวิวนะครับ วิวก็แบบโอ้โหขั้นเทพเลยครับ 2,000 ราคานี้ได้วิวขนาดนี้อยู่ชั้นบนขนาดนี้นะครับโอ้โหสุดยอด
ถึงห้องจะเก่าแต่ว่ายังสะอาดอยู่นะ
ความสะอาดโอเคเลย เยี่ยมนะครับ Long Beach Garden
โอ้ พี่เบนฝั่งนู้นก็เป็นทะเลเพิ่งเห็น แล้วเห็นแต่ฝั่งนี้กับตรงนี้มีตรงนี้อีกนะ
ก็ประมาณนี้สำหรับห้องเรานะครับ Superior Sea View นะครับเรามาพักกันแบบ2คนนะ 2,000 บาทนะครับรวมอาหารเช้านะแต่ว่าเหมือนที่นอนเขามีให้เสริมได้แบบเนี้ย น่าจะมาพักเพิ่มได้อีกนะครับแต่ว่าราคาถ้าเกิดมา3คนผมไม่รู้นะลองติดต่อดูที่หน้าเพจ Facebook เขานะครับ Long Beach Garden นะครับชื่อยาวหน่อยก็ตามนี้เลยที่ผมแปะรูปแปะเพจไว้ให้เนี่ยครับชื่อนี้เลยประมาณนี้ก็ลองทักดูแล้วเดี๋ยวนั่งเล่นกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ทะเลนะครับเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่พักที่อยู่ติดกับทะเลเลยนะครับหาดวงอมาตย์นั่นแหละเดี๋ยวพาลงไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับบรรยากาศชายหาดที่หน้าที่พักนะครับเดี๋ยวไปดูกันแต่นี่โอ้โหบรรยากาศ ระเบียงห้องเราแบบว่าเห็นทะเลด้านหลังแบบนี้เลยนะครับโอ้โห สุดยอดอันนี้ลงมาด้านล่างนะครับกำลังจะเดินไปที่ทะเลนะลงไปด้านล่างนะครับเฮ้ยมีโต๊ะสนุกด้วยตะกี้ต้องประลองฝีมือหน่อยแล้วมั้งอ๋อมีแบบว่าคิดขับด้วยแต่ว่าปิดแล้วหรือเปล่าเนี่ยไฟมืดตึ๊บเลย อันนี้ห้องเด็กเล่นนะ เอานี่มาด้านหลังมันทะลุอันนี้เหรอมันขับเข้ามาจอดตรงนี้ได้เนี่ย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
โน่นมีทางลงมีทางลงตรงนี้มั่วไปก่อนเดี๋ยวก็ถูกนี่ ทางลงสระน้ำไปทางนี้ ตักอ่านหนังสือสีแดงนี้ภาษาอะไรเนี่ย
โต๊ะชวนจ้า
น้ำพุชวชาไป โหบรรยากาศดีนะตะกี้นะตอนนี้กี่โมงเนี่ย6 โมงเย็น ยังพอมีแสงส่วนด้านซ้ายนี่สระว่ายน้ำนะครับ นี่ สระว่ายน้ำ น้ำตกอลังการ
ตรงนั้นเลยน่ะ
เยี่ยมเลย
เด็กๆน่าจะชอบเนาะ
เอาชุดว่ายน้ำมากันเลย อุ้ยสระว่ายน้ำมี2ชั้นน่ะ อันนี้ชั้นบนนะครับจากน้ำตกเมื่อกี้ จากน้ำตกนะครับไล่ไปนะแล้วก็มีสระว่ายน้ำชั้นล่างอีกแล้วถัดไปนู่นก็ถึงจะเป็นทะเลนะครับโอ้โหบรรยากาศดีเยี่ยมเลย
ชั้นล่างก็มีน้ำตก
โอ้มีน้ำตกชั้นล่างก็มีเอาสระว่ายน้ำกว้างขวางนะ บรรยากาศก็ดีนะครับวันนี้
ที่นั่งเยอะอยู่ด้วยนะ
โหที่นั่งเก้าอี้อะไรนะเป
เต็มเลย
เพียบ อันนี้มาดูตรงสระว่ายน้ำจากฝั่งนี้นะครับก็อันนี้จากชั้นล่างนะ ก็จะเห็นน้ำตกตรงนู้นนะครับชั้น1ชั้น2แล้วก็ที่พักเราคืออันนี้นะ Long Beach Garden นะครับ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ แล้วก็ถัดจากสระว่ายน้ำมาก็ เป็นทะเลเลยนะครับอ๋อเป็นร้านอาหารเขาด้วยนี่ตะกี้กินข้าวเย็นที่นี่ได้เลยนี่แต่วันนี้ดูครึ้มๆนะไม่รู้ฝนตกหรือเปล่า ก็เป็นแบบ ไปนอนเล่นแบบนี้นะครับ ยาวไปเลย แล้วก็ทะเลเลย ทะเลหาดวงศ์อมาตย์ส่วนนี้น่าจะร้านอาหารของทางที่พักนะ โอ้โหอ้วนตับเลยอ่ะ โอ้โห3 ขวบ <laughs> อ้วนปัก สมบูรณ์มาก ระหว่างตากี้กำลังดูน้องหมาอยู่เรามาดูทะเลก่อน นี่บรรยากาศหาดวงศ์อมาตย์ ชิลๆประมาณนี้เลยนะครับ ชายหาดหน้าที่พัก โอ้บรรยากาศดีเยี่ยมเลย เนี่ยมีร้านเต็มเลยตะกี้ให้นั่งเลือกให้เลือกนั่งไม่ให้นั่งเลือกแล้วก็ครั้งที่แล้วที่เรามาหาดวงศ์อมาตย์คือเราเดินไปโน่นตะกี้จะไปตึกนี้ได้
อืม
เห็นในบนไอ้สีน้ำเงินไหม
ซูมนี้มันคืออะไรอ๋อคน
มีคนอยู่
แล้วก็ว่าทำไมมันคืออะไรวะ
แต่ในกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะโอ้
เห็นไหม
ไม่เห็นแต่นอนสบายอยู่เลยนะเห็นไหม
คิดว่าเห็นนะ
ดูดิเห็นไหม เห็น <laughs> นอนสบายเชียว เอาบรรยากาศประมาณนี้นะครับชายหาดหน้าที่พัก เดินเล่นกันดีกว่า เอากินที่ทะเลเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเดินเล่นดูข้างหน้าหน่อยเพราะว่าเห็นมันมีพวกเซเว่นร้านขายของนู่นนั่นเยอะแยะมากมายฮะด้านหน้านี่มีเซเว่นมินิมาร์ทอะไรเพียบเลยนะเซเว่นมีซ้ายขวาโลตัสมีหมดนะฮะ โอ้มีร้านนวด นี่เซเว่นก็มี โลตัสก็มีร้านอาหารก็มี อ๋อโอ้โหลงไปในซอยนี่เพียบเลยแล้วนู่นก็มีเซเว่นอีกอันหนึ่งนะตะกี้ เซเว่นครอบคลุมมากท็อปแล้วก็ตลาดแบบตลาดเลยครับขายผลไม้อะไรกันนู่นนี่นั่นนี่ก็อีกหนึ่งเซเว่นนะครับแล้วก็ตรงนู้นเหลืองๆเห็นแล้วชายสี่หมี่เกี๊ยวเดี๋ยวกินตรงนี้แหละมื้อปิดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ ก่อนนอน เอาประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาดูอาหารเช้า อ้าวผมมาตอนเช้าเลยนะครับอันนี้บรรยากาศ หน้าระเบียงเรา ทะเลตอนเช้านะครับสวยงาม คลื่นลมสงบ บรรยากาศดีมากเมื่อคืนนอนเป็นไงตะกี้
ปวดคอ
ปวดคอ
สงสัยหมอนจะสูงไป
หมอนเขาให้เยอะนะคนละ2 ใบ2 ใบ 2 ใบแต่ว่ามันเหมือนมันสูงอยู่นะหมอนมันใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะปวดคอไปนะสำหรับเรานะครับคนอื่นไม่รู้เดี๋ยว
ไปกินข้าวเช้ากันก่อน
ลงไปกินข้าวเช้ากันดูดิว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อนี่เจอขนมปังก่อนเลยขนมปังแยม เอามาตะกี้เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆโอ้ขนมปังเยอะมากเลย
ต่างชาติเยอะไงเช้าเขาหลากหลายดีนะ
อันนี้แนวขนมปังปิ้งหอมเครื่องปิ้ง โอ้นี่อะไรวะเนี่ย เค้กเหรออันนี้คอนเฟลก อันนี้พวกโซนกับข้าวอาหารไทยอะไรเงี้ยมั้งตะกี้นะ
งานอาหารเอเชีย
เนี่ยกับข้าวเนี่ยอ๋ออันนี้สปาเกตตี้ก็มีผัดผักไก่ผัดขิงเหรอ น่ากิน สลัดบาร์ พร้อม นี่ข้างนอกก็มี station อีก ออกไปดูด้านนอกระเบียงก็มีอีกหนึ่งโซน ไส้กรอกแฮม station ไข่ครับอ๋อไข่ดงไข่ดาวออมเล็ตตรงนี้ อันนี้โซนด้านนอกนะครับ ก็นั่งแบบว่าชิลๆรับลมแบบทะเลเลยนะ ทะลุไปทางนู้นก็เป็นสระว่ายน้ำที่เราไปเมื่อวานตอนเย็นนะครับ กับทะเลเอานี่ไง station ก๋วยเตี๋ยวที่เรา
ตามหา
ตามหามีจริงด้วยนะฮะ โอ้มีครบเลยที่นี่ อ๋อนี่อะไรก่อนตะกี้น้ำเต้าหู้ก่อน
เต้าหู้ปลาตังโก
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะ เครื่องเยอะนะ
เครื่องเพียบ น้ำเต้าหู้ แล้วเราก็จบที่
มันมีก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวต้มตะกี้ข้าวต้มปลาข้าวต้มปลาหมึกอะไรเงี้ย
มีปลาแล้วก็ทะเล
ปลาหมึก หมู พร้อมเลย อันนี้ข้าวต้ม น้ำดื่มเครื่องดื่ม ผลไม้อ่ะ ข้างนอกก็มีผลไม้ โอ้ยไม่จบวันนี้ไปถึงนู่นเลยนะครับ ลายอาหารเพียบ อันนี้เอามาชุดแรกก่อน มีก๋วยเตี๋ยวข้าวต้มปลานะครับ อันนี้ขนมตักกับอาหารอินเดียพูริพูริอะไรสักอย่างไม่รู้ แล้วก็ก๋วยจั๊บ กินข้าวกินข้าว อันนี้วิวแบบนี้นะครับ เอาในกล้องมองไม่เห็นสระว่ายน้ำกับทะเลอยู่ข้างหลังนะ
มันไกล
ในกล้องมองไม่เห็น นี่ไง ปรับแสงแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว กินข้าวกัน กินข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวเดินไปดูบรรยากาศ ทะเลยามเช้าอีกสักรอบหนึ่ง นี่บรรยากาศตอนเช้า แล้วก็ต้องแบบมารยาทนิดนึงนะครับ เวลามาที่สระว่ายน้ำมันไม่ใช่มานั่งจู๋จีกันอยู่เป็นคู่ๆนะครับ ที่นี่เมืองไทยนะฮะ
พวกเนี้ยจูจีตั้งแต่กันที่ตอนตั้งแต่ที่เรามาแล้วนะ
นี่นะครับ มานั่งจู๋จีกันอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย สังคมไทยนะฮะ นี่ก็ไม่แคร์โลกเลยนะครับ โอ้โห ตายแล้วโอ้บรรยากาศดีมาก วันนี้ 9:30 แดดยังไม่มานะครับ เยี่ยมเลย โอ้โหคนเล่นน้ำทะเลเพียบเลย นี่บรรยากาศที่ทะเลตอนเช้า คนมาเล่นน้ำกันเพียบเลยนะครับ ทะเลที่ ด้านหน้าที่พักของเรา หาดวงศ์อมาตย์ เยี่ยมเลย เอาก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปพัทยานะครับนานๆจะกลับมาทีแต่ว่าโอ้โหคุณภาพคับแก้วเลยราคาโอเคนะคุ้มค่า 2,000 บาทรวมอาหารเช้า แล้วก็ได้แบบวิวทะเลขนาดนี้เลยนะครับก็โอเคนะมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็มีชายหาดส่วนตัวแบบนี้ด้วยบรรยากาศดีนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ Long Beach Garden นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อเพจไว้ให้นะก็ลองติดต่อดูนะครับเอาสำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ